สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่ม Garden นะครับ วันนี้เราจะมา present เกี่ยวกับระบบ Smart All in One Garden นะครับ โดย motivation เนี่ยเริ่มมาจากที่ว่าพ่อผมเนี่ยชอบปลูกผักนะครับ แล้วก็ปลูกผักขายด้วย แล้วผมก็ได้เห็นว่าพ่อผมเนี่ยกว่าจะปลูกผักได้ต้นหนึ่งเนี่ยต้องยากลำบากขนาดไหน ต้องคอยรดน้ำทุกวัน ต้องคอยดูว่าได้รับแสงพอไหม ฝนตกเกินไปหรือเปล่า ผมก็เลยคิดระบบนี้ขึ้นมานะครับ ระบบในการดูแลต้นไม้แบบครบถ้วนเลยนะครับ โดย goal ของเราเนี่ยคือทำให้ user เนี่ยสามารถที่จะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้มากขึ้น โดยที่ระบบเนี่ยจะจัดการทุกอย่างให้เองนะครับ ฟีเจอร์เนี่ยก็จะมีหลักๆ 5 อย่างนะครับ คือ Monitor ก็คือสามารถที่จะ Monitor Sensor โดยจะมี 5 เซนเซอร์ก็คือเป็น Temperature Sensor Relative Humidity Sensor Soil Moisture Sensor แล้วก็เป็น Sunlight Sensor นะครับ รับค่าแสง แล้วก็ Raindrop Sensor รับค่าของน้ำฝนนะครับ สามารถที่จะตั้งเวลาในการให้น้ำได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดตั้งเป็นตรงนี้ก็จะเป็น LCD นะครับ คอยบอกเวลา สามารถตั้งเวลาไว้ว่าจะให้น้ำเป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วกี่วินาทีนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นระบบ Manual Automatic Control นะครับ ก็คือสามารถถ้าเกิดฝนตกเนี่ย อันนี้จะเปิด ถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยมันก็จะปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด LED เนี่ยถ้าเกิดไม่มีแสงเนี่ยมันจะเปิด ถ้าเกิดมีแสงมันจะปิดนะครับ ก็สามารถควบคุมโดยระบบ manual ด้วยก็ได้ แล้วก็จะมี Plant Disease Detection นะครับ โดยมันจะส่งเข้าทางไลน์ครับ มันจะมีกล้องพายอยู่ตรงนี้ครับ Raspberry Pi Pi Camera อยู่ตรงนี้คอยดูตลอดเวลานะครับ แล้วมันก็จะส่งในทางไลน์นะครับนี่ Line Notify ว่าอันนี้เป็นพริกหยวกนะครับ มันขึ้นว่า healthy อยู่ ต่อมาเดี๋ยวให้ดูหน้า NetPie นะครับ อ่ะนี่นะครับก็จะสามารถบอกมี temperature humidity soil moisture แล้วก็บอกว่ามัน rain อยู่หรือเปล่า หรือว่ามีแสงหรือเปล่า อันนี้มันเซนเซอร์มันแสงมันไม่คงที่นะครับ ก็เลยเป็นบิดเปิดๆนะครับ อันนี้ครับก็สามารถที่จะดูในจอ LCD ได้ด้วย
นะฮะกดไปนี่ สักครู่นะนี่ temperature relative humidity แล้วก็ soil moisture นะครับ แล้วก็กด นี้ก็ดูว่ามีแสงหรือว่ามีฝนหรือเปล่านะครับ
ต่อมาก็จะเป็น manual control นะครับ สามารถถ้าเกิดอยากที่จะเปิดปิด LED เอง หรือว่าจะเปิดปิด roof เองได้เนี่ย ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ด้วย อันนี้เปิดโหมด manual แล้วนะครับสมมุติว่าอยากเปิด อันนี้ปิดอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าอยากเปิดกด อันนี้ก็ปิด ส่วน LED อันนี้เปิดอยู่ กดก็ปิด เปิดอย่างเงี้ย delay นิดนึง ต่อมานะครับ ระบบให้น้ำนะครับ เวลาสามารถตั้งเวลาให้น้ำได้โดยใช้ผ่าน NetPie นะครับ ตอนนี้4ทุ่ม1นาทีใช่ไหมฮะ humidity เนี่ยก็4ทุ่มอ่ะ1นาที30วินาทีใช่ไหมครับก็ปรับได้เป็นเดี๋ยวปรับเป็น2นะฮะ for 10 second แล้ว 10 second เนี่ยมันก็สามารถที่จะรับค่า humidity temperature แล้วก็ soil moisture ของ user ไปด้วยด้วย ถ้าเกิดเราอยากให้รดน้ำเยอะๆกว่า 10 second เนี่ยเราก็ตั้งให้ temperature เนี่ยมันเพิ่มขึ้น ในที่นี้เราก็ตั้งเป็น0ให้หมดก่อนนะครับ แล้วดูว่ามันจะคิดค่ายังไง ให้มันต่างกับ 10 เดี๋ยวมันจะทำงานเมื่อ 10 second มันสำหรับ future work นะครับ ก็จะทำการปรับปรุงเรื่องระบบของเซนเซอร์ แล้วก็ระบบของ roof นะครับ อาจจะทำให้มันดีขึ้น แล้วก็อาจจะปรับกล่องซอฟต์แวร์เนี่ยให้มันกันฝนได้ด้วย แล้วก็นอกจาก disease detection แล้วเนี่ยก็อาจจะให้มันสามารถ detect pest detection ได้ด้วย ก็คือสามารถ detect แมลงแล้วก็นกนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คืออาจจะเพิ่มเซนเซอร์เข้าไปแล้วก็ actuator อย่างเช่น mist sprayer นะครับ ก็ขอบคุณจบการ present แค่นี้นะครับผมครับ